สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรงเป็นการขึ้นทรงของรองทรงกลางนะครับ ด้านหลังนะครับ หัวค่อนข้างจะ ไม่ค่อยทุยเท่าไหร่แล้วก็เส้นผมอยากสุกนะครับ ค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ผมขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ไถเผยหน้าออกนะครับ ขึ้นอยู่ประมาณสัก ใช้เกณฑ์กลางหูวัดนะครับ รองทรงกลาง ตามคลิปไปเลยนะครับ ลูกค้าคนนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ตัดกับผมมาอยู่ประมาณสัก สองสาม ปีแล้วนะครับ แต่มีช่วงช่วงหนึ่งนะครับเขาหายไปนะครับ ช่วงที่ประมาณปีใหม่ครับ พอดีลูกค้าผมเยอะมากครับ แกมาทีไรแกก็คิวเต็มคือคิวเต็มนะครับ ก็เลย น่าจะ ไปใช้บริการที่อื่นนะครับ หายไป หลายเดือนอยู่นะครับ วันนี้แกได้กลับมาคืนนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่กลับมาใช้บริการอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ได้ตัดนะครับ ก็เลยว่าขอเป็นรองทรงกลางนะครับ เราก็จัดให้นะครับ แต่ฐานเดิมผมว่าน่าจะ รอยเดิมน่าจะขึ้นอยู่ประมาณ สูงหรือเปล่านะครับ น่าจะเห็นรอยเดิม ดูจาก ฐานเดิมนะครับ น่าจะขึ้นถึงหูบนนะครับ เป็นไรครับ เอาตามที่ได้นะครับ ครับ ตัดเป็นใช้เบอร์หนึ่งนะครับ ผมโยกฟันลงสักครึ่งหนึ่งอีกนะครับ แล้วก็มาใช้หวีเก็บนะครับ ผมอยากสกนะครับ ตามสภาพเส้นผม สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับรูปศีรษะลูกค้าด้วยนะครับ ทีนี้ผมขอเป็น ตัดแบบช้าๆให้ดูนะครับ จะไม่เร่งความเร็ว เผื่อช่างใหม่ๆจะได้ ดูแล้วก็เข้าใจง่ายหน่อยนะครับ เป็นการ มาแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ นี่เป็นงานฟันรองควบคู่กับหวีนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งแล้วก็สไลด์ฟันลงครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ตวัดเลยนะครับ ด้านล่าง เป็นรองทรงกลางครับ ตีนผมผมก็จะใช้เป็นเบอร์ศูนย์แล้วก็เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ทีนี้ขึ้นเป็นเบอร์ศูนย์นะครับ ขึ้นอยู่ประมาณติ่งหูนะครับ เก็บ ลายผมผมก็จะลงเป็นมิดโกนเลยนะครับ ก็จบเลยนะครับ ต่อมาผมใช้เป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ ในการตวัด ลบขอบตรงที่เราขึ้นเบอร์ศูนย์ไว้นะครับ ที่เป็นขอบ นี่ครับ เก็บงานไปเรื่อยนะครับ ช้าๆนะ สวยไม่สวยก็อยู่ที่ เส้นผมแล้วก็รูปศีรษะด้วยนะครับ เอาไม่ต้องเอาถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ เอาสักประมาณ ให้งานมันดูแบบ สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับช่างตัดผมนะครับ ช่างใหม่ช่างเก่าที่มาติดตามผมนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ โอเคครับ ถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามอัพลงคลิปบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม